โสโจรเชตโก อันว่าโจรผู้เจริญที่สุดนั้น ขีปิตวาโยนไปแล้วอสิงซึ่งดาบภูมิยังบนพื้นดิน นิปชิตวาหมอบลงแล้วปาทะโมเลณที่ใกล้แห่งเท้าตัสสะสามเณรสะของสามเณรนั้นอุเรนะด้วยอก ปุฉันโตเมื่อถามว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยัง อันว่ากระผมทั้งหลาย ปวิถาเป็นผู้เข้าไปแล้วอัตวิยังในดงอิทะนี้ธนกรณาเพราะเหตุแห่งทรัพย์ อัมหาเป็นแล้ว ภูริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายสหสามตาปีแม้มีพันเป็นประมาณ ที่สวายเห็นแล้วอัมเหซึ่งกระผมทั้งหลายทุรโตวะแต่ที่ไกลเทียวปเวเทนติย่อมสันณสกโกนติย่อมไม่อาจกเถตุงเพื่ออันกล่าวกถาซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวทั้งหลายทเวสองติดโสสามปณะส่วนว่ากรณังอันว่าเหตุ จิตตุตราสมตังปี แม้สักว่าความสะดุ้งแห่งจิตนัตถิย่อมไม่มีแต่ว่าแก่ท่าน